สวัสดีค่ะ ดิฉันพจมานวรกิจโภคาธรนะคะ หัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาโครงการที่พักอาศัย บริษัท Knight Frank Thailand ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ EP ที่ 4 กันแล้วนะคะสำหรับโครงการคอนโดมิเนียม KingsQuare Residence ค่ะ A Great Vision takes more further ทำไมเราถึงต้องลงทุนในโครงการ KingsQuare Residence กันนะคะ จากที่เราศึกษาค่ะ รวบรวมข้อมูลสำหรับตลาดคอนโดมิเนียมในย่านของสาทร ลุมพินี สุขุมวิท แล้วก็พระราม 3 นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนโดในระดับ high-end ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียน International School นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคอนโดมิเนียมพวกนี้เนี่ยจะขายดีนะคะ มีdemand ที่ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ แล้วก็supply ค่อนข้างน้อย จาก Take up rate ที่เราศึกษามานะคะ มีเฉลี่ยถึง 80-90%กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ทีเนี้ยพอเรามาดูเฉพาะในส่วนของคอนโดมิเนียมในย่านพระราม 3นะคะ Take up rate ค่ะ เขาสูงถึง 97%แล้ว แสดงว่า supply ไม่ค่อยมีในตลาด ไม่มีของในตลาดให้ซื้อกันแล้วนะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดมาดูสาเหตุในการที่เขาทำไมถึง take up rate สูง ก็เนื่องจาก high demand นั่นเองค่ะ ผู้ปกครองของกลุ่มโรงเรียน International School ค่ะ เขามีความต้องการซื้อ quality times นะคะ ก็คือว่าต้องการซื้อคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนลูกๆเลย เพราะว่าการใช้ชีวิตในตอนเช้าเนี่ยค่ะ มีเวลาในการ spending life ก่อนที่จะเข้าที่โรงเรียนเนี่ย เรียกว่าเขาต้องการความมี quality time นะคะ แล้วก็ความเป็น well being อีกด้วยค่ะนะคะสำหรับในครอบครัวนี้เพื่อในการเป็นอยู่ที่มีชีวิตสุขภาพที่ดี ซึ่งอย่างอันนี้ค่ะต้องมองหาว่าในส่วนของที่พักที่อยู่ใกล้โรงเรียนเนี่ยให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าจะมีความสะดวกลดระยะเวลาในการเดินทางให้กับลูกๆนะคะ ในตอนเช้า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ทั้งในด้านทำเลเองนะคะ แต่ทีเนี้ยเมื่อมี well being แล้วในส่วนของดีไซน์สเปคแล้วก็คุณภาพของโครงการก็เป็นอีกหนึ่งค่ะ ที่เขามีความคำนึงถึงในการเลือกซื้อคอนโดมิเนียมด้วยค่ะ โครงการคอนโดมิเนียม KingsQuare Residence ค่ะ ของเราเนี่ยอยู่ในโครงการ Mixed Use นะคะ ซึ่งในโครงการเนี่ยนอกจากจะมีคอนโดมิเนียม Service Apartment แล้ว เรายังมี Community Mall ด้วยค่ะ ซึ่งใน Community Mall นี้เราก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ด้านในมีทั้งร้านอาหาร มีซูเปอร์มาร์เก็ต อีกทั้งมีฟิตเนสที่เป็น Wellness อีกด้วยค่ะ สุดท้ายในเรื่องของการลงทุนนะคะ เราก็ต้องพิจารณาในเรื่องของการบริหารโครงการค่ะ ซึ่งเราได้โรงแรมดุสิตธานีนะคะ เข้ามาบริหารนะคะ ทั้ง Service Apartment แล้วก็คอนโดมิเนียมของเราเลยนะคะ ซึ่งโครงการ KingsQuare Residence ของเราเนี่ยเรามีบริการ Concierge Service ระดับโรงแรมตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อเรามาดูในเรื่องของการปล่อยเช่านะคะ การปล่อยเช่าของ Service Apartment เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมากับบริการทำความสะอาด แล้วก็ซักรีดนะคะ เพราะฉะนั้นค่าเช่าเนี่ยก็จะมาในอัตราที่สูงหน่อยหนึ่งนะคะ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรามาดูกับลูกค้าบางกลุ่มที่เขาสนใจอยู่คอนโดมิเนียมนะคะ แต่ไม่มายค่ะเรื่องของการทำความสะอาด หรือว่าในการซักรีดเนื่องจากเขาอาจจะมีแม่บ้านมาเองนะคะ หรือว่ามีจำนวนเสื้อผ้าที่น้อยนะคะ ก็สามารถทำเองได้ เพราะฉะนั้นหากท่านไหนที่ต้องการอยู่เช่าที่คอนโดมิเนียมเนี่ยอัตราการปล่อยเช่าเนี่ยจึงน่ารักค่ะจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้คาดการไว้ประมาณสัก 1,000 บาทต่อตารางเมตรบวกลบค่ะต่อเดือนนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าอัตราค่าเช่าเนี่ยจะสูงหรือว่าจะต่ำมากขึ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับการตกแต่งภายในห้องด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ค่ะ โดยสรุปแล้วค่ะ ผู้ที่สนใจลงทุนโครงการคอนโดมิเนียม King Square น่าจะมีปัจจัยในการพิจารณาอยู่ 3 ประเด็นด้วยกันค่ะ คือเรื่องแรกในเรื่องของการอยู่อาศัยจริงนะคะ โดยที่ว่าผู้ปกครองโรงเรียนที่โรงเรียน King College นะคะ เมื่อน้องๆมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะได้มีการอยู่อาศัยและมีการย่นระยะเวลาในการเดินทางในตอนเช้าค่ะนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ 2 ค่ะ ยิวในอนาคตนะคะ สมมติว่าหากน้องๆ มีการจบการศึกษาที่โรงเรียน King College นี้แล้วนะคะ ยิวในอนาคตสามารถปล่อยเช่าได้ค่ะ ซึ่งอัตราการปล่อยเช่าโดยประมาณการณปัจจุบันที่เราประมาณการอยู่นะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะ ทั้งนี้บวกลบขึ้นอยู่กับการตกแต่งห้องด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ ในเรื่องของ Capital Gain นะคะ ราคาขายณปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราจะอยู่ที่ 200,000 ถึง 250,000 บาท ต่อตารางเมตร คุณจะคิดว่าโครงการคอนโดมิเนียม King Square เนี้ยในสเปคที่สูงระดับ High End นะคะ หากมีการก่อสร้างโดยไทยโอบายาชิด้วยนะคะ ซึ่งการดูแลโครงการเนี่ยก็เราดูแลอย่างดีนะคะ โดยบริษัทดุสิตธานีเนี่ยอนาคตราคาที่สูงขึ้นจะสูงไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณแล้วค่ะ และในวันนี้เราก็ขอจบ EP ของการลงทุนนี้ไว้แค่นี้ค่ะ และหากท่านใดต้องการให้เราเนี่ยรีวิวข้อมูลของโครงการ KingsQuare Residence ในด้านไหนก็บอกเข้ามาได้นะคะ ทางบริษัท Knight Frank Thailand ยินดีบริการค่ะ